เราก็มาทานมื้อเที่ยงร้านริมหนองตุงจะเห็นบรรยากาศหนองตุงสวยงามมาก ทัวร์ของเราวันนี้พิเศษจริงๆ นี่จะเป็น มื้อเที่ยงของลูกทัวร์ของเราในวันนี้ โอ้โหอาหารอร่อยทั้งนั้นเลย นี่ นี่อาหารอร่อยทั้งนั้นเลย นี่ นี่ นี่ทัวร์กรุ๊ปของเราวันนี้ก็ ไม่น้อยนะ
เทวดาท่าจะบอก
แต่แค่ลงหนังเลยนะ
โอ้ยผมหัวเราะฉี่เจ็บมังเอง
มันเห็นป้ามาเห็นป้าแบบเออยกมือไหว้ก็ไม่แจ๋ว
เออ ฮะ มันนานตั้งแต่เราหนุ่มๆภาคแรกเลยภาคแรกเลยภาคสองภาคสามนี่ไม่มันมันไม่มันเนี่ย
ใช่ใช่ภาคแรก
เออภาคแรกเลยไอ้พี่เจ้านะ
ที่กระป๋องโค้ก
ชื่อพี่เจ้า
กระป๋องเป๊ปซี่ตกลงมาใช่ไหม
เออไม่คนขับเครื่องบินมันโยนขวดโค้กมันกินน้ำหมดแล้วมันทิ้ง แล้วคนป่าไปเจอ
หนังจีน
ไม่ใช่เทวดามาจากหนังฝรั่ง
แล้วมันเอาไปเก็บไว้ที่หมู่บ้านเนี่ยนะคนนู้นจะเอาคนนี้จะหมู่บ้านมันมีความสุขเลยคนนู้นจะเอาคนนี้มาแย่งขวดตีหัวกัน
หนังแอฟริกาไม่ใช่เหรอ ที่ไม่ใส่เสื้อผ้านั่นน่ะ
เออ
แอฟริกา
มันบอกไม่ได้อันนี้มันหมู่บ้านมันเดือดร้อนต้องเอาไปคืน
ไอ้ว่าไอ้พระเอกมันเป็นจีน
เราถึงบนพระธาตุจอมดอยกันแล้วครับ พาลูกทัวร์มาวันนี้
ครับ ขนาด
เราช่วยพาลูกทัวร์มา กราบพระธาตุบนจอมดอยนี้แล้วก็มาชมวิวจะเห็นวิวสวยงามมาก จะเห็นในชนบทวิถีชีวิตของ ชนบทเชียงตุง ทุ่งนา ป่าแล้วก็หมู่บ้านเล็กๆตามหุบเขา
เดี๋ยวก็ไปอ้อมข้างหลังพระวิหารนั่นก็
ใช่ไหม
สวย
คุณยาคุณยาถ่ายตรงนี้เดี๋ยวเราอ้อมไปตรงนู้นตรงนู้นสวยสวยตรงไหนนู่นไงนู่นไงเดินไปดู
เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนู้นก็ได้ครับ
ไอ้ไอ้ที่ที่น้องแป้งไปถ่าย
ครับใช่ใช่ใช่เขามาถ่ายกัน มาชมความสวยงามของพระวิหารที่ติดพระพุทธรูปสวยงามมาก อันซีนของเชียงตุง
สามสี่
ห้าหกเจ็ดแปด
แปดเก้า
สิบ
สิบสองสี่
พอแล้ว พอแล้ว สวยจังค่ะสวยจัง อ๋อมันจะมันจะเขียววันนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
กว่าลูกจะโต
แต่พูดถึงว่าต้นไม้ อะไรมันก็นั่นเนาะ
ยังมีอยู่เขียวจีอยู่ครับครับอีกวัดหนึ่ง
หัวไม่โค้งหัวไม่เที่ยง
เนี่ยข้างล่างนี่ก็เป็นวัดครับ
ค่ะ สวยสวยค่ะ
กินหัวไม่โค้ง
ว้าว ค่ะค่ะ สวยสวย
ตรงนี้ดีกว่านะถูกนะ
ใช่ใช่ อืม
สีม่วงนี่ใครเนี่ย เด่นเชีย
สีม่วงอ๋อสีม่วงเป็นพี่วัน
เอา
พี่วันพี่วัน
ขึ้นข้างบนไปเลยครับขึ้นข้างบนไปเลย ครับ เดี๋ยวป้าบุตรเริ่มถวายตรงนี้ไปนะครับป้าบุตรถวายตรงนี้ไปนะครับ
ค่ะค่ะ
ป้าบุตรถวายตรงนี้ไป ครับป้าพลวันถวายไปเลยครับเดี๋ยวเขาจะที่ยังไม่ได้ใส่สตางค์เดี๋ยวค่อยใส่
ไม่พอเห็นหน้าทั้งนี้หน่อยครับ หน้าทั้งนี้หน่อย
นี่ก็ใส่หมดแล้ว
ผ้าไตรตรงในหัวมาใส่ใส่ถวายสตางค์เลยครับถวายสตางค์ตรงนี้เลย ถวายเลยครับถวายเลยถวายเลยเดี๋ยว
แล้วตังใส่ได้
ครับเดี๋ยวตังค่อยมาใส่ทีหลังครับถวายไปเลย อันนี้แล้วก็พาลูกทัวร์ของเรามาทำบุญถวายผ้าจีวรสบงเนนบน พระธาตุจอมดอยหรือวัดแอนหัวลังนะครับ นี่ก็เป็นคณะลูกทัวร์ของเราที่มาทำบุญร่วมทำบุญวันนี้ นี่นี่นี่ นี่นี่ป้า แจกท่านละผืน ใส่เลยครับที่ยังไม่ได้ใส่ โอ้พอดีเลยพอดีเลย เอาห้าไปห้าไปจ้ะอ๋อเออห้าไป
มา มากล่าวคำถวายนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เงินของข้าพเจ้า หามาด้วยความบริสุทธิ์ ขอถวายพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ด้วยเจตจำนง ต่อตรงพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ถึงพระนิพพาน ในอนาคตการข้างหน้า
เดี๋ยวข้างหน้ามีอีกไหมอ่ะ
จ้า
เดี๋ยวเจอข้างหน้าอีกเปล่า
เหรอ
มีเดี๋ยวผ่านผ่านผ่านไปเผาแ
เดี๋ยวอ้อยไปให้เขาไม่ได้นะอ้อยโอ้ย เดี๋ยวนะ ไว้ก่อนอ้อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว มีเวลานั่งกินหน่อย
เจ็บ เจ็บจงย้ำนี่แหละ น่าเอ็นดู
เขายังแจกไม่หมดนะ
เขายืนบ้างเลยอ่ะ
เออ นี่นี่โอ้เขาวิ่งออกมารับ เอาลูกเอ้ย
ถ้าวิ่งวิ่ง
มาอีกแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวนะ
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยเข้ามา
บ้านโบราณบ้านพวยรงที่เชียงตุง
สวยสวย นี่นี่นี่โอ้ยนี่มันนี่นี่ศอกนี่นี่คุณยายใช่ไหมเนี่ย
<laughs> คุณยายใช่
นี่นี่มาดูคุณยายมาก่อนคุณนะคุณยา เนี่ยคุณยายอ่ะ เนี่ยสวยว่าคุณยายนี่นางงามเก่านะเนี่ย เนี่ย เนี่ย นางงามเก่าอ่ะเนี่ย
ภาพนี้ได้
ได้
คุณยายเขาบอกคุณยายขึ้นมาข้างบนเนี่ย
ไปดูเด้อไปดูเด้อ
โอ้นี่บันไดเรา
เปิดไฟได้
อ๋อ นี่เราขออนุญาตคุณยายเข้ามา เสือเสือยังอยู่
อืม
อ๋อ
เสือนี่ผม
เออน่าจะดีนี่ได้ไอเดียแล้ว
อืม
ไปกั้นห้อง นี่
เนาะ
ดูได้เลยนี่โอ้ยิงนี่มานี่ โอ้แหลมเลยในหัวนี่
นี่เสือนี่หายาก
โอ้เดี๋ยวนี้มีอยู่นะเฮ้ยทิพย์
เชียงตุง
สารอยู่ไหมอย่างนี้
เชียงตุงยังมีอยู่ครับ
ไม่ไม่
เชียงตุงยังมีอยู่ไผ่ไผ่ครับ
เนี่ยเนี่ยดูเขาเว้นเสาด้วยเห็นไหม แสดงว่าเขาต้องวัดใช่ไหมคะ
เขาวัดเขามาศาลนี่เลยเขามาศาลที่นี่เลย
ตรงนี้มีที่ให้ไปด้วย
อืมตรงนั้นไปไม่ได้
ไอ้หนูไหนอ่ะละมากนะ หลังไหนลูก
อ่ะนู่นไปนู่นแล้วอยู่ไหน
ไหนอ่ะ นี่บ้านหลังนี้
เรากำลังมาชมบ้านโบราณบ้านหิน
บ้านใหม่เขา
เขาจะโชว์บ้านใหม่เขา
หลังนี้ก็สวยนะครับ
ความเป็นเด็กเนาะมันดีใจ
อืม โอ้หลังนี้หลังนี้โอ้ นี่ใกล้ตัวน้อยพามาดูบ้านบ้านของใครนะบ้านของหนูใช่ไหม เออสวยมากเลย
ค่ะ
นี่ยายยายของหนูก็มี
สวยสวย
อืม
น้องตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กค่ะ
เออมีน้องตัวเล็ก
มีน้องตัวเล็กสองคู่กัน
สองคนเลยเหรอดีค่ะ
เห็นยายไปบ้านหนู คุณยายขอ ขอดูบ้านด้วยนะขอถ่ายรูปนะ อันนี้อยู่กันกี่คนเนี่ยคุณยาย
สี่คนไม่ลูกอันนั้น
อ๋อ สวยสวย อ๋อเขามีคน
อันนี้ห้องครัวห้องครัวดูห้องครัวดิ ห้องครัว
ค่ะค่ะ โอ้นี่น้องเหรอ
สงสัยจะ
กี่เดือนแล้วคะ
จะไปเป็นอิน
อ๋อเหรอคะ
ทานมื้อเย็นก่อนค่อยกลับนะ
กินข้าวก่อน
ทานมื้อเย็นก่อนเดี๋ยวป้าบุตรจะทำกับข้าวรอ
มาเลี้ยงเลี้ยง มีแขกกี่คน
มามาครับ
ไทยสองจานค่ะ
จัดไป โอ้สวยค่ะสวย
คลาสสิกมากเลย
คลาสสิกจริงๆคลาสสิก
สวยค่ะนี่ตรงนี้สวยโอ้โห นี่กำแพงนี่ใหญ่นะเนี่ย
ใช่ใช่ครับเขาเขาต้องก่อ
กำแพงดินใช่ไหมคะ
ครับกำแพงดินไม่ใช้ปูนเลย
หนาปึ๊ดเลยเนาะ
ครับไม่งั้นไม่ทนไม่มีเสาไม่มีเหล็ก
ที่สำคัญนางแบบสู้กล้องมากชวนมาจะมาบ้านอ่ะ
อืม
นางแบบอ่ะ
สุดยอดเลย
ชวนบ้านหนูสวยนะ
เทิพย์ไม่ได้เก่งมากเลยอ่ะ
อืมครับ
โอ่งนี้โอ่งยุคที่แบบว่าโอ้เมื่อก่อนไว้หน้าบ้านหนูนะ
เมื่อก่อนบ้านผม
บ้านหนูก็
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาตักน้ำแบบนี้เย็นนะในโอ่งอ่ะ
โอ้น้ำเย็นเจี๊ยบในหัว น้ำสักแก้ว น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
มาถึงบ้านแล้วน้ำสักแก้วหนึ่ง
โอ้ชื่นใจนะหนูเนาะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะคุณป้า
อืม
อุตส่าห์ให้หนูเข้าไปบ้าน
โอกาสหน้ามา โอกาสหน้ามา
ชุดชุดนี้ได้ครับชุดนี้ได้กลับบ้าน
โอกาสหน้ามาใหม่นะคะในหัววันหลังเชิญนะคะ
เออตำน้ำพริกไว้รอนะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะหุงข้าวไว้รอ
อืมเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านตัวน้อยของเราพามาชมบ้านเป็นไกด์น้อยให้เราโตมาจะเป็นไกด์นะเนี่ย
โตมาเป็นไกด์เนี่ย
เดี๋ยวโตมาจะมาตามหา จะตามหาไปเป็นนางเอกไปเป็นไกด์
ลงลงเป็นไกด์จับมือไว้เลย
อืม
จองตัวนางเอกไว้เลย นั่งจองตัวนางเอกไว้
สุดยอด
ขอนะ
อ่าเป็นไงแค่สองคนพอไหมเพิ่มกำลังเพิ่มกำลังไหมคะ
ช่วยออกแล้ว
อ่าช่วยออกแรงช่วยออกแรง
พี่นุชเรียกกันมา
มาเร็วนุช
มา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 
โน่นพี่มะพร้าวโน่น
โอเคไม่เป็นไรมา
พี่มะพร้าว
เอามามาน้องแป้งน้องแป้งให้มากที่สุดเลยนะ
หมุนหมุนโอเคเร็วเร็วหมุนตามเลย
น้องแป้งพี่นุชตามเลยทำวิดีโอเลย
ตั้งถ่ายตั้งวิดีโอเลย
ไม่เป็นไรหรอกเขาแยกกันได้อยู่ เอามันต้องสุดสิมันต้องให้สุดไม่เดียวเดียวมันต้องให้สุด
อะไรกันฮะถึงไหม
มันจะได้หมดไหมล่ะนี่
คนเราน่าจะยังไม่พอ
แล้วไปไหนหมดแล้วกันนะเทวดาไม่มากันเลยอ่ะ
โอเคหมุนก้อนหมุนกล้อง
เขาทำอะไรเขามาทำอะไร
เอามาทำอะไร โอเคไหมคะ
ไม่พอคนเราไม่พอ
คนเราไม่พอใช่ไหม
ใช่
เราต้องหาคนมาเพิ่มอีกแล้วนะคะนี่
นั่นน่ะลูกกะทิอ่ะลูกมะพร้าวอ่ะ
ข้าวซอยหมู
ไม่เพิ่งทานเพิ่งทานมื้อเช้ากันใช่ไหมเดี๋ยวไปชิมไอ้โรตีอ่ารีตีองดีกว่ามันเป็นเบาๆถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวยังเพิ่ง
เขายังอันนี้ไม่เสร็จกัน
ไปไปเราไปดูโรตีอง
ไปโรตีโอ
ครับประมาณนั้นแหละครับ
เดี๋ยวเราไปกิน
อันนี้เราได้จับได้นะสามหมื่น
ที่ไหนโรตีโอ่งเหรอ
<laughs>
นั่งรอเป็นชั่วโม มันรอทุบอยู่
นี่เรากำลังพาลูกทัวร์ของเรามาเที่ยวชมในตลาดหลวงเมืองเชียงตุงวันนี้คึกคักมากเพราะว่าช่วงนี้เป็นเทศกาล วันคริสต์มาส เขาเลยขายสินค้าตรงกลาง ได้บรรยากาศเห็นชาวบ้านวิถีชีวิตของคนเชียงตุงมาค้าขายซื้อจับจ่ายในตลาดเชียงตุง จะแน่นไปหมดเลยมาช่วงนี้ก็จะหนาวเย็นอากาศเย็นหน่อย แป้งก็กำลังพาลูกทัวร์เดินเที่ยวกันใครที่อยากมาเที่ยวกับทัวร์ของเราก็ ยัง ทันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ยังหนาวหนาวอีกหลายเดือนอยู่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาส อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วใครที่ยัง มีแผนอยากมาเที่ยวช่วง เขาดาวปีใหม่ หรือหลังปีใหม่ก็จองทัวร์กันมาได้ นี่ร้านขายชา ชาบ้านบ้านไซที่เราบอกว่ามันเป็นชาต้นอายุร้อยปีอ่ะวันนั้นอ่ะ นี่ร้านขายชาเชียงตุงโอ้หอมชามาก ชาที่เราบอกว่าชาไอ้ต้นไอ้มีอายุร้อยปีที่บ้านไซที่เราเห็นบนเขาวันนั้นอ่ะเขาเขาลงมาขายในตลาดกันครับ <laughs> จะได้เห็นวิถีชีวิตของคนบนดอยเอาชา ลงมาขายในตลาดเชียงตุง ธรรมชาติอีกแบบหนึ่งเรามาพาลูกทัวร์ของเรามานั่งดู
พนักงานก็ได้นะเนี่ย
ร้านนี้จะเป็นร้านโรตีโอ่ง ชาพม่า นี่คนคึกคักมากเลย นี่วิธีทำของโรตีโอ่ง
มีไปดูวันดิ
วันที่ปาเสียมาม่าตะควดตะควัดปาเสียอะปะ อ๋อมาม่ามาทาราอะปะตะควดตะควัดปาเสีย
วิธีทำวิธีทำโรตีโอ่งเขาจะอบ ใน ในเตา
ใส่ซ่าขนาด
ใหญ่ใหญ่แล้วยากเหรอ
อ๋อแล้วแล้วใส่ค่ะ
นี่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 เขาจะอบในนี้ นี่เขาจะอบแบบนี้นี่นี่นี่
ตะควดตะควดปาเสียอะปะเนาะละพี่นะ เตะตัวอะไร
ร้านนี้จะคนจะเยอะมากนี่ชาที่วิธีทำชาเขา คล้ายๆกับชาไทยอ่ะ นี่ลูกทัวร์ของเราก็กำลังนั่งรอทานกันอยู่เลย
เอากาแฟ กาแฟสองแก้วแล้วก็โอวัลตินสองแก้ว แล้วก็นอกจากนั้น
น้ำลาย
เออน้ำลายสี่แก้วน้ำลายในสวน
ปกตินักว่า
โรตีโอ่งเขาสั่งนะ
แล้วก็อันนี้ไปเล็กอะไรไหลไว้ค่ะ สี่ปอยกำลังไปเลยสี่ปอย ปอยเนาะเราก็สั่ง
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเรียกมันค่ะ
ก็คือขมมาก
เมื่อก่อนประเทศไทยก็ดื่มแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ย้อนยุคกันเลย
แล้วใส่กระป๋อง
ไม่ใช่ว่าไม่เคยดื่มนะเคยดื่มกันอยู่ใช่ไหมครับ
ป้าใส่กระป๋องนมเนาะ
ใช่
กระป๋องนมอ่ะ
ใช่
เอออย่างนี้
ถ้ายกล้อก็คือให้ขมมากกาแฟ
นี่มาเชียงตุงได้มาย้อนยุคกัน
ย้อนยุคกัน
นี่กำลังมาเสิร์ฟอีกแล้วอันนั้นเป็นชาชาพม่า
มาที่มาที่
ชาพม่า
มาที่บ้านเราเลยอ่ะ
ครับ
มันเหมือนมาบ้านเรา
อะไรนะกาแฟอะไรแบบไหนนะหนูก็ไม่รู้
กาแฟโบราณ จริงกาแฟโบราณจริง
อันนี้อะไร
อันนี้
ของของป้าบุตรเกือบกำลังจะมาค่ะ
ของของป้ายา
เมื่อกี้หนูคิดว่าสองเอง
อ๋อสองสองแก้ว
แล้วเพิ่มอีกมันเป็นสาม
อ๋อ
ไม่เป็นไรเราเราโตแล้ว ค่อยเอาทีหลัง
เอาทีหลัง
คนมาทีหลังแต่รักจริง
รักจริงหรือไม่รักจริงเนี่ยหนสามแล้ว
จริงไม่จริงก็รู้รู้วัดใจกันไปเลย
น้ำก็ท่วมถนนก็ไม่ดี
ขาดเลยนะคนก็
จะเห็นไหมเนี่ย
จะเป็นจุดชมวิวระหว่างทางขึ้นดอยเหมยวันนี้ก็เรากำลังจะขึ้นดอยเหมยกันพาลูกทัวร์เรามาแวะ จุดชมวิวที่ทางขึ้นดอยเหมยกันครับ นี่นี่
เห็นอะไรเห็นอะไร
ถ้าถ้าถ่ายเนี่ยจะเห็นไหม
เห็นอะไร
เห็นเห็นน้ำข้ามบันได จ้า
นี่เราก็มาถึงบ้านร้อยปีแล้วนะครับ คนเยอะมากเลยวันนี้ ลูกทัวร์ของเราจะมาชมบ้านร้อยปีกัน คนเยอะวันนี้เป็นเทศกาลวันคริสต์มาสวันที่ยี่สิบห้าคนก็เลยเยอะ เราก็มาถึงหมู่บ้านอังกฤษบนดอยเหมยกันแล้วครับเราพาลูกทัวร์มาชมบนดอยเหมยจะมีดอกพญาเสือโคร่งหรือดอกซากุระ บานสวยงามมากเนี่ย บ้านนี้จะเป็นบ้านร้อยปีของสมัยอังกฤษ ที่เข้ามาปกครองเชียงตุงพาลูกทัวร์ของเรามาดูกันนี่รถตู้ของเราขึ้นมาถึงนี่นี่เลยไม่ได้เดินไกลครับ ใครที่จะมาเที่ยวกับทัวร์ของเราเนี่ย สบายสบายครับไม่ได้เดินไกลครับวันนี้คนเยอะมากครับเพราะว่าเป็นวันคริสต์มาส คนมาเที่ยวกัน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อจะแตกกลุ่มกันเด้อมาพี่
นี่
ตา ไปใส่มาพี่ มาพี่ แอคฟังออก
เริ่มสร้างตั้งแต่หนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะครับ
มามาหาอะไรมาย่าง นี่นี่นี่มีที่ย่างนะเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นี่
กล้องทิพย์
มาถ่าย
กล้องทิพย์อะ
อ่า ผู้ใดละ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกกัน
อันนี้มันสถานที่อะไรอ่ะ
มันเป็นบ้านของอังกฤษสมัยที่เขามาปกครองเมืองเชียงตุงเขาสร้างไว้
อ๋อ
ร้อยกว่าปีแล้วนะครับอายุเก่ามาก
ให้บันไดด้วย
ไม่ชาไป
<laughs> เปิดร้านเปิดร้านใหม่ <laughs> นี่กำลังจะวางขายแล้วครับ
จะมีป้ายบอกสถานี
<laughs> เราพาลูกทัวร์มาชมชาวเขาชาวดอย ชาวบ้านมาขายสินค้าเขา
ค่ะหยุดถึงวันที่
มาช่วยกันอุดหนุน
เปิดร้านวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
นี่จะมีทั้งชาส้มโอ
ตอนนี้หยุดมาทำบุญค่ะ
สมมันสม ปีแดงบักก้อบ้านเขาแบบนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
มะเขือเทศบนดอยเหมยจะเป็นแบบนี้มะเขือเทศนี่มะกอมะกอ
อะไรนั่นอะไร
ไม้เก๊ะไม้เก๊ะที่เราที่เราไปเป็นเชื้อเพลิงจุดไฟจุด
อ๋อ
ฟืนอะไรพวกนี้
ขี้ใต้เหมือนบ้านที่ประเทศไทยก็เรียกขี้ใต้
อ๋อ
มันจุดไฟ
ไม้เก๊ะ
เท่าไหร่
ครับ
ขี้ใต้
เจ๊ขาย
อ๋อไปรู้ย่องไหนด่ะ
พวกหนูเรียกบักกอ
อ่าหนึ่งหนึ่งขวดเนี่ยหนึ่งแก้วนี้ก็หนึ่งพันจัดอืมใช่ อ่าตะปูอยู่ไหม ตะปูอยู่แม่มะกออีสานก็เรียกมะกอเหมือนกัน
มะกอ
<laughs> ใช้คล้ายกันเนาะ
บางบางอย่าง
มะกอกนี่ก็มะกอกเหมือนกัน
มีขี้ใต้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ไม้เกี้ย
ไม้เกี้ยไม้เกี้ยนี่แหละที่เราไปทำเป็นต้นไม้เกี้ย จุดวันออกพรรษา
ให้แล้วนะ
อืม
ให้ตังค์แล้ว
เราข้ามได้ไหมลูก
ได้ได้ข้ามได้ ข้ามได้ไม่ต้องมาเยอะ
ไม่ไม่ได้ใช้ทาน
อ๋อ
ไม่ใช้แกม
ชาชา
ส่วนน้ำผึ้ง
ชา
ถุงเท่าไหร่
ชาที่นี่ครับชาที่นี่ไม่ใช่ชาบ้านไซนะพวกนี้ไปซื้อตลาดถ้าอยากได้ชาบ้านไซอ่ะ
ไปไปไปขึ้นรถ
ไม่ใช่เหมือนไม่ไม่เหมือนในตลาดนะครับ ฮะ รสชาติดูรสชาติก็คล้ายๆกันอยู่ ไปดูย่องไหนให้เหรอ อ่าถุงละสามพันจัด อืมสามสิบบาท เอาใช่ไหม
เอา
จะทุกอยู่ไหมวัวแล้วเพชรแล้วเพชรชอบ
ได้เนี่ย
ไปไหมพี่หนางเดี๋ยวผมถ่ายให้ ไปเลย
ลุงเขาบอก
โอเคโอเค
มาพี่สมชายนะ ไหนอะไม่ลงรถเหรอ อ้าว
โอเคหนึ่งสอง สามหนึ่งสองสามครับ นี่เราก็มาถึงงานบนดอยเหมยกันแล้วนะครับงาน ดอกไม้ดอกซากุระบาน งานประจำปีโอ้คนเยอะมากวันนี้ ลูกทัวร์เราโชคดีมากเลยเห็นทั้งดอกพญาเสือโคร่งบานเต็มที่ สวยงาม แล้วก็ได้เจองานด้วยอันนี้เราจะพาลูกทัวร์เข้าไปกราบพระธาตุ สี่แผ่นดิน เสือสัตว์นั่งกินนั่งเลย
ตั้งใจไว้เยอะตั้งเลย
อ่าได้กำเอี่ยวด้วยก็มากินกันติดเจ้า เรามาเที่ยวกับธรรมชาติ
โอ้โห แหลมมากเลย
เป็นยังไงครับเจ๋งไหมเจ๋งไหม บรรยากาศบรรยากาศ เราพักทานมื้อเที่ยง ได้ยินเสียงแม่น้ำอีกโอ้อาหารมื้อนี้พิเศษ